ที่จบลงไปเนี่ยเป็นเพลงของ Three Man Down นะศิลปินที่กำลังมาแรงนะครับ สวัสดีนะฮะสวัสดี เพื่อนๆผู้ใช้รถนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะรายการเดียวกันนะฮะคือผมถูกแซวบ่อยมากเลยนะว่า เสียงเหมือนนักจัดรายการวิทยุนะฮะเดี๋ยวกำลัง เทสเทสอยู่นะฮะเดี๋ยวจะทำอีกช่องหนึ่งนะเป็นช่องเกี่ยวกับ เออสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมจะชอบฟัง ไม่ว่าจะเป็น หลายๆท่านนะฮะที่ พูดคุยตอน ตอนตอนเป็นเด็กเนี่ย คืออยู่บ้านนอกนะครับอยู่บ้านนอกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเรื่องราวแต่ตอนเป็นเด็กให้ฟังนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันก่อนนะสวัสดีสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ รถคันที่เป็นแบบอยู่ตอนนี้คือ ฟอจูนเนอร์ นะครับเป็น ฟอจูนเนอร์ เครื่องดีเซลนะฮะอาการของเขาคือเบรกมันดังนะฮะรถคันนี้ไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะฮะแล้วก็มีเสียงดังนะครับ เวลาเบรก ชะลอรถนี่มีเสียงดังมากเหมือนกับรถ สมัยสิบปีที่แล้วนะแต่รถเป็นรถสภาพดีใหม่มากเลยนะฮะ มีการ maintenance ก็คือไปเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะแล้วก็ผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนมาจาก ศูนย์แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการแก้อยู่ สามถึงสี่ ครั้งนะเป็น เอฟ ซี ของผมแล้วก็ นำรถเข้ามานะครับแต่เนื่องจากว่า ผมลืมปักหมุด ทีมทีมงานผมลืมปักหมุดให้นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังมายังไงนะก็เอาเดี๋ยวจะมาแก้เรื่องเบรกดังนะก่อนอื่นก็ถอดล้อแล้วก็ดูเบรกนะครับรถคันนี้ก็มีความผิดปกติที่ตัวสปริงนะตัวสปริงประกอบผิดนิดนึงนะฮะแล้วก็ มีการตั้งเบรกที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่กระชับนะตั้งแบบหลวมๆทำให้เบรกมือเนี่ยดึงสูงเกินไปนะเบรกมือต้องดึงไม่ ไม่สูงเกินไปนะฉะนั้นเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเบรกเนี่ยไม่ได้เต็มที่นะครับ เหมือนว่าเราต้องเหยียบสองจังหวะนะครับเบรกหลังถึงจะทำงานพร้อม กับข้างหน้านะแต่แต่ความเป็นจริงนะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะฮะ ในในในความ ในความความรู้ที่ผมมีตั้งแต่ทำเบรกมานะครับก็คือเบรกเราเหยียบเบรกหนึ่งครั้งเนี่ยล้อหน้ากับล้อหลังต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้เป็นจานดิสเบรกซึ่งจะมีคลื่นนะเป็นคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะฮะซึ่งมันใช้ไม่ได้นะเราต้องใช้เป็นคลื่นของทะเลนะโอ้ไม่ใช่คนละเรื่องเลยนะฮะ คือต้องไม่มีคลื่นนะไม่มีคลื่นนะเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งนะแล้วก็รถยนต์ควรออกไปกลางทะเลได้นะฮะเอาไปกันใหญ่เลยนะไม่ใช่นะครับ เรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับงั้น พายุมันจะเข้านะครับถ้ามันมีคลื่นนะคลื่นลมแรงนะครับฉะนั้นจานดิสเบรกต้องไม่มีคลื่นหรือว่าจานดัมเบรกก็ต้องไม่มีคลื่นนะเดี๋ยวผมจะจัดการ ประกอบขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ต้องล้างก่อนนะฮะล้างด้วย น้ำยาล้างเพราะว่าเราจะเป่า เป่าเลยไม่ได้ คือเป่าเพื่อทำความสะอาดไม่ได้นะแล้วแล้วจะขัด หน้าผ้าเบรกเนี่ย เราจะ ขัดมันแล้วก็เป่าลมเลยเนี่ยมัน มันจะไม่ดีนะครับมันอันตรายต่อสุขภาพคนรอบข้างแล้วก็สุขภาพกับคนที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาดเอาฝุ่นต่างๆออกให้หมดก่อนนะครับก่อนที่เราจะจัดการ ทำความสะอาดมันแล้วก็ปรับแต่ง ระยะของตัวเบรกหลังนะครับ เท้าความกันนิดนึงนะทำไมเขาจึง เอ่อทำไมผมจึง เอ่อพูดว่าเหยียบเบรกหนึ่งครั้ง ล้อหน้าทำงานหนึ่งครั้งและล้อหลังทำงานหนึ่งครั้งนะฮะสมัยที่ผมยังเป็นเด็กนะครับเรียนจบมาใหม่มาใหม่ๆเลยนะฮะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นรถ โตโยต้าคราวนะรุ่นเก่าแล้วนะครับ แล้วเบรกของเขาเนี่ยเป็นระเบรกระเบรกระบบเบรกของเขาเป็นระบบเบรกไขว้ลิ้นพันกันเลยรัวๆนะฮะก็คือเขาจะ เชื่อมต่อเบรกหน้าขวาไปกับหลังซ้าย หน้าซ้ายไปหลัง ขวานะเป็นตัว X นะฮะ ก็คือมีการต่อไขว้กันนั่นก็แปลว่าเขาต้องการให้เบรกหน้ากับเบรกหลังเนี่ยมันทำงานพร้อมกันเท่ากันนะครับ เหมือนกันนะฮะรถรุ่นใหม่ ฉะนั้นเขาก็จะมี ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะเข้ามาร่วมนะครับเขาจะปั่นน้ำมันเบรกโดยใช้เซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับควบคุมนะก็คือการหมุนของล้อเนี่ยมันจะนับ รอบของล้อไม่ว่าล้อใดล้อหนึ่งเนี่ยหมุนเร็วเกินไป ตัว เอ บี เอส เนี่ยมันก็จะไปฉีดน้ำมันเข้าไปสู่ล้อนั้นให้มันหมุนเท่าๆกับสี่ล้อ เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมเอาง่ายๆเดี๋ยวอธิบายให้ง่ายๆเข้าไปอีกนะครับสมมุติเราเหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะฮะด้วยความเร็วสมมุติความเร็วมาที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราเหยียบเบรกหนึ่งครั้ง ล้อหน้าซ้ายหมุนสมมุติหมุนไป สิบรอบอ่ะสิบรอบนะครับ น้ำมันเบรกต้องปั๊มไปสมมุตินะครับให้มันหยุดให้มันเหลือสัก หนึ่งรอบสมมุติหนึ่งรอบเพราะจริงๆมันมันต้องมีการ ไหลของเบรกหรือว่ามันมีการส่งของแรง G ของของตัวบอดี้รถยนต์นะครับ ฝั่งขวาสมมุติมันหมุน สิบรอบเวลาเหยียบเบรกหนึ่งครั้งเนี่ยมันหมุนเหลือห้ารอบ ปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยต้องส่งไปที่หน้าขวานะให้มันเหลือหนึ่งรอบ เหมือนกันครับข้างซ้ายหลังซ้าย หลัง หลังขวาก็ต้องเหลือหนึ่งรอบเท่ากันฉะนั้นมอเตอร์ เอ บี เอส เนี่ยมีส่วนสำคัญแต่ถ้าเราตั้ง ระยะเบรกไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ประกอบกับจานเบรกมีคลื่นนะไม่ว่าจะเป็นคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย คลื่น เก้าร้อย นะครับคลื่น สี่จี ห้าจี หกจี อะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าคลื่นแรงลมโอ้ไปกันใหญ่นะฮะ คือห้ามมีคลื่นนะ ผิวหน้าต้องราบเรียบนะครับ มันจะทำให้การตั้งเบรกเนี่ยกระชับนะครับพอเราตั้งเบรกให้มันเท่ากันนะครับ ล้อหลังซ้ายกับหลังขวานี่ให้มันเท่าๆกันนะความฝืด ก็ต้อง แหมต้องใช้ความรู้สึกอีกแล้วสิเนี่ยผมจะมีปัญหากับเรื่องแปลงความรู้สึกมาบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันต้องออกมาเป็นยังไงนะถ้าวัดกันด้วยตัวเลขเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะวัดกันยังไงนะความรู้สึก เดี๋ยวผมต้องหาวิธีนะทำความรู้สึกนี้ออกมาให้ได้นะครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอเวลาคิดว่า ความรู้สึกเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่ถ้าจะบอกว่าให้มันหมุน คล่องๆนะฮะมันก็คล่องทั้งคู่นะ ง่ายๆก็คือ แต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเรา เรามันไม่เหมือนรุ่นเก่านะเวลาเราดันตัวตั้งเบรกออกไปแล้วเนี่ยเวลาจะกลับคืนเนี่ยมันมันค่อนข้างยากนะครับไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยดันออกไปแล้วก็ดันกลับมานะ รุ่นเก่าเขาจะทำให้ตั้งแบบอพอให้มันติดปุ๊บแล้วก็คลายให้มันคล่อง นะแต่รุ่นนี้รุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีระบบ เขาเรียกว่ากัน กันมันคลายตัวนะมันไปเดินหน้าได้อย่างเดียวแต่มันถอยหลังไม่ได้นะครับ มันเป็นระบบแบบรุ่นใหม่นะครับฉะนั้น เราต้องใช้ความรู้สึกในการตั้ง ของตัว ระยะ ของผ้าเบรกกับจานเบรกเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันทั้งล้อหน้าและล้อล้อหน้าและล้อหลังนะ ก็คือความฝืดเนี่ยมันต้องเท่ากันนะรวมทั้งล้อหลังซ้ายและหลังขวาเนี่ยมันต้องเท่ากันนะไม่งั้นจะเกิดการ กินของ ผ้าเบรกไม่เท่ากันอีกนะครับซึ่งถ้าเราตั้งเท่ากันเนี่ยแล้วก็ตั้งกระชับขึ้นเนี่ย ตัวเบรกมือมันจะมันจะต่ำลงโดยอัตโนมัตินะมันจะไม่ขึ้นสูงเกินไปเวลาเราเปลี่ยน ผ้าเบรกหลังนะครับฉะนั้นก็ฝากกันนิดนึงนะครับ ของแถมสำหรับในการเปลี่ยน ผ้าเบรกนะครับก็คือ หนึ่ง เบรกมือเราจะสูงขึ้นนะเขาแถมมาให้นะเพราะว่าเรา เราจะต้องใช้กำลังในการดึงขึ้นนะเพื่อจะได้กล้ามแขนข้างซ้าย ที่แรงขึ้นโอ้มันไม่ใช่นะครับ มันต้อง สั้นลงนะสั้นลงนะถ้าดึงยาวขึ้นมาไม่ดีนะครับ บางทีเบรกมันอาจจะไม่อยู่นะเดี๋ยวมาฟังเสียงเสียงเบรกดีกว่านะครับ อาจจะ มีการรบกวนนิดนึงนะก็ต้องจ้างตั้งใจฟังตอนผมจะเหยียบเบรกนะว่ามีเสียงดังอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับผม การเปลี่ยนเบรกก็มีของแถมอีกแล้วนะครับก็คือทำให้ เบรกมือสูงขึ้นนะครับเหยียบเบรกเนี่ยมีความรู้สึกว่า มัน ค่อนข้างที่จะไม่กระชับนะครับ เราต้องเหยียบเบรกซ้ำอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำให้เบรกเนี่ยมันทำงานนะฮะถ้าเบรกเหยียบแรงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ รถ ปัดซ้ายปัดขวาได้สูงนะครับฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะเวลาเปลี่ยนเบรกก็ ไม่ไม่ไม่ต้องเอาของแถมกลับมานะฮะ ด้วยความปรารถนาดีจาก เมธาไปนะฮะ มีความคิดเห็นยังไงก็ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับขอบคุณนะครับในในการรับชมนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องรีบไปจัดรายการวิทยุแล้วนะครับขอบคุณมากมายเลยครับสวัสดีครับผม